สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ได้ยินว่าอีหลามาฮอดแล้วจ้า น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้ว พ่อ ไม่หยังคือเป็นฮ้นๆแถวเดี๋ยวนี้
ไปไหน
ต้นตัว
ปะ
ไปไหน
หาอีหลาเด้
หน้างาน
คือว่ามาแล้วจ้า
นี่หน้างานผมเดี๋ยวเหรอ
อู้ยลงน่ะ
อ๋อ น้องอยู่ข้างหน้าเหรอ
คนจังได้โทรศัพท์หัวกระไดบังหัน
ไปหนีปะ เข้าไปข้างหน้าเลยได้บ่
ลงไปนี่ก็ได้
ไปมันจังบ่ได้อ้อมไกล อ้อมสังกะสีมันไกลอะ สวัสดีค่ะพี่ป้อม ค่ะ เป็นจั่งใดคือเป็นฮ้นๆเกาะเป็นอิหยังคือเฮ็ดหน้า
โอ้ยจังได้หอกระไดโทรศัพท์ขึ้น โอ้ย
แม่นหยัง
หัวใจตกวาบไปหอดตะตุ่มพุ่น
เป็นหยังล่ะ
โทรศัพท์เครื่องนี่ล่ะหลุดหาย
ฮะ
ไปหอดเต็นท์ ก็จะเก็บของไปหอดเต็นท์แล้วจะมาหอบยังนอนพลุงพลังเนาะ
เออเอาโทรศัพท์ไปใส่
โทรศัพท์ ก็อยู่ในนี้นี่บ่รู้ว่ามันหลุดได้จังได
อ่า
นี่ แต่มันหลุดอยู่นี่นี่
รถอยู่ไส
ไปขึ้นไป นี่
เออมองความมาพอดี
มองฟองสุขความมาพอดี
เพราะว่ารถจอดอยู่พุ่น
แม่น
ถือของมาเออ
มันนี่ไปหอดนี่มาหอดเต็นท์โทรศัพท์หาย หามาโทรหาบ่นี่ บัดนี้คนรับปั๊บ บอกคือเสียงพม่านี่แหละ เออ
เออ
โทรศัพท์เหรอมาแล้ว ของโทรศัพท์เหรอนะ
เออ
ครับโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์ได้ไหมครับ ได้ใช่
เออ
ต้องใส่สีน้ำเนาะเออใช่ใช่มีอะไร เอามาคืนผมหน่อยครับผมเป็นหมอลำครับต้นพิมลชัยอ๋อต้นพิมลชัย ต้นพิมลชัยนายไม่รู้จัก
เออ เออ
ต้นพิมลชัยไม่รู้จักนะ
เออ
เจ้าของโทรศัพท์เหรอ อ่ะเอามาคืนผมหน่อยไม่คืนไม่คืนพะนะ
เออ
เออไม่คืนเอามาคืนผมหน่อยครับผมมีรางวัลให้ไม่เอาไม่เอารวยแล้วพะนะ
ฮะ อันผู้เก็บโทรศัพท์ได้นั่นบ่
เนียนไม่เอาไม่เอา
เออเออใครตัวเขารับสายอยู่เนาะ
เออใครมารับสาย
เออ
ไม่เอาไม่เอา รู้เร็วไม่เอามึงจะเอาโทรศัพท์เหรอมาเอานี่มาเอานี่
เออ
มานี่ที่รถตู้ดิมานะ
เออรถตู้ใด
ฟังไปฟังมา
รถตู้ใดเอิ้นว่ารถตู้ไส
รถต
อ้ายูก็ย่างมาติบัดนี้
้มองจอดแม่นก็ได้ยางไปฟังไปฟังมาเอ้ยคือเสียงคุ้นๆว่ะ
เออ เออ คุ้นแบบใด
ไป ยางมันก็เลยเห็นหลังไวๆโอ้ย บ่าวเอกพี่น้อง
<laughs> ไอ้เอกเก็บได้บ่
ไอเอกเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้ได้เ
ป๊าดทั้งโทรศัพท์ทั้งเงินตินั่นน่ะ
อกรัตนบุรี แมนอยู่ในนี่
เงินใบนี้แม่นอีหลานทวงหลายเทื่อแล้วบ่
อีหลาทวงเดี๋ยวสิเฮ็ดมาแรงอีหลาอยู่
อี ก็สิบ่ได้เอาให้ลูกสาวซะติ
สิเฮ็ดมาแรงอีหลาอยู่
บารมีเพิ่นอีกแล้วเด้นี่ คันโมเมนต์ได้เอกเก็บได้เจ้าว่าเจ้าสิได้คืนบ่หนูถามเจ้าแน่
จังใดก็บ่ได้คืน
โอ้ยหนูกำลังหยีจมแล้วว่าหั่น
จังใดจะบ่ได้คืนถ้าบ่แม่นคนในวงเก็บได้ถ้าเป็นคนนอกคนนี้
เว้ยทั้งเงินเนาะ
เฮาก็บ่มั่นใจว่าจะได้คืนบ่ถ้าผู้อื่นเก็บได้นะ
แถมเงิน 1,000 พร้อม
อันนี้เป็นบ่าวเอกเก็บได้ เลย หลับเลยย่างไป
แล้วมันไม่ใช่ iPhone นะคะ มันตามหาไม่ได้ หายก็คือหายไปเลยค่ะ ปิดเครื่องก็คือ ปิดเครื่องนี่ก็คือ
Samsung S22
ติดต่อบ่ได้เลยค่ะ ก็คือโทรศัพท์ทุกรุ่นตามได้แต่ iPhone
ดีใจเบิดที่กดรับสายแล้วก็เว้านำเฮา
ดีใจบ่คัก
ดีใจบักคักแล้วก็ คิดว่าสิได้คืนแล้วล่ะไปมา
เออ
เฮ้ย มันคือบอกเรื่องสิบ่ให้เฮาคืนแท้น้อจังซี่แหม
เออเออ
ไปฟังไปฟังมาเป็นเสียงบ่าวเอกแล้วโอ้เขาได้คิดในใจ
เออ
เสียงคุ้นๆต้องใช้บ่าวเอกเก็บได้ ย่างไปเห็นกันอยู่หั่น ก็เลยเอาคืนให้โอ้ยดีใจว่าซั่น เอามันหล่นแต่เหิงเอกซั่นดอกมันหล่นอยู่หม้องอันหม้องเฮาย่างข้ามมา
อ่า
มันย่างมาพ้อพอดี
โอ
ถือว่า
้
โอ้ยอุ๋งอิ๋งซอยพ่อ <laughs> เฮ้ยอุ๋งอิ๋งซอยพ่ออยู่
จักเป็นอิหยังกับโทรศัพท์เนาะผู้เจ้าเนาะ
โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณบ่าวเอกเด้อคลิปนี้เด้อ
อืม เก็บไม่ถึงแม่กินจมค่ะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวสิจมแล้วพอดีเขารับสายก่อน
โอ้ย
ก็เลยบ่จม ไปที่หลังก็รอบคอบกว่านี้อย่าให้มันตกอีก ไปหาลูกสาว
ลูกสาวอยู่ข้างหน้าติ
อยู่ไสล่ะคือว่ามาแล้ว
อยู่ข้างหน้าพุ่นละ
คุณเอบ่แม่นอยู่พุ่นบ่
เจ้าไทย ลงได้บ่นี่
ลงนี่ล่ะ ลงได้
ไป นะ
เอาถือให้หนูเนี่ยพ่อ บ่ ถือให้แหน่
โอ้ยแม่จีนโดดบ่
รอดก็ได้ดิ แต่ว่าเขาบ่ทันได้แต่งหน้าเขาโดดได้บ่เป็นหยัง
โอ้กล้ามใหญ่เนาะ
<laughs> เอามันแข็งแรงอยู่แล้ว
ไป
เอามาแม่ เอาโทรศัพท์เครื่องมันหายน่ะมาถ่ายดู
บ่มันโหลดบ่ได้แม่ถ่ายไปของมันโหลดคลิปบ่ได้แม่
โมโหแล้วเริ่มโมโหแล้ว มันสิโหลดได้คลิปนี่ล่ะคลิปอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
มันคือโหลดบ่ได้ อะ
นี่
เนี่ยไว้จังซี่ได้นี่มันคือหลุดได้
ว่าสิบ่จมแล้วล่ะ นี่ไว้จั่งซี้ล่ะ ย่างไปย่างมามันก็หลุดเสียตัวหวัดดีค่ะพ่อหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะแม่
ไปหลามาไป
<laughs>
เออ
หวัดดีค่ะหวัดดีแม่แม่ค่ะ สวัสดีจ้า
กันน้องกันยิงกันให้ทายน้ำแน่
ใครอยู่เนาะจ้ามื้อนี้บ่ฮ้อน
บ่แม่นบ่ฮ้อนเด้นี่ครั้งแรกเด้นี่มาเบิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้ครึ้ม มื้อนี้ครึ้มเบิด
อ๋อมื้อ
เอานั่นเบิ่งแต่
มื้อเลย
นี้ครึ้มบ่จ้า
ทายเบิ่งว่า
อันนี้น้องจินแม่นบ่
แม่นค่
แม่น้องจีนน้อง
เออเบิ่งแต่ในคลิป
ะ
ต้น
เออ
จังไดล่ะ
เบิ่งแต่ในคลิป
จังไดล่ะไม่เฮ็ดให้เนี่ย
แม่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 มาแล
ทายให้เนี่ยเออ้
ว
ทายน้ำกันนี่ล่ะสามคนแต่ว่าเฮ็ดจังได
มาพี่ต้นจับให้หน่อย
อืม
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ไอ้ทายน้ำแน่เอ้ยเพิ่นน่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาทายน้ำกันน่ะล่ะสามคนน่ะล่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ที่เนี่ยเต้นเนี่ย คือมาเต้นนะพี่ต้น
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เห็นหนูเต้นพ่อ
ว่า
เดี๋ยวก็เห็นเต้นเทิงเวทีพ่อจำหนูให้ได้เถอะ
เอ อ บ่ฮู้ล่ะแต่แต่งโตว
อยู่เทิงเวทีหนูผู้ใหญ่ก็นี่เลยจ้ะ
ก็ฮู้อยู่แต่บ่ฮู้จักผู้ใด
<laughs>
เห็นหลายเวทีอะแต่บ่ฮู้ว่าน้องจินคนไหนวะ
ค่ะ จ้ะมันหลายคนเนาะจ้ะโอ้ยแดนเซอร์ออกมา100กว่า <laughs> ค่ะ
บ่ฮู้ว่าน้องจินคนไหนวะ
ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งก่อนครับ หาอีหละ แม่สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป อีหล่ามาแล้วค่ะพี่น้อง อุ๋งอิงมาแล้วครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กินเต้นงามงาม
<laughs> แม่สวัสดีจ้ะ
จังไหนพัดลมอันตกลงได้ตัดเลยแมันบ่พัดลมเขาผม
<laughs> ได้มั่งพัดลมจ้ะแม่
ครับสวัสดีทุกคนครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> อีหล่าเพิ่งมาฮอดงานค่ะพี่น้องอีกจักหน่อยก็จะขึ้น check sound นะคะ
ดูงามจัง
ป๊าดได้รูปติ สวัสดีค่ะ
ปากกาเมื่อวานนี้เราเอาของเธอไปแล้วไง เธอจะมีได้ยังไง ของเธอที่เอาไปจากเรา แล้วเราก็เราเอามาแล้วเธอก็ไม่มีแล้ว
สรุปของใคร สรุปของใคร ของเธอของเราของใคร
ของเราแต่แรกๆเลยมันเป็นของเรา แล้วทีนี้เอาเจียได้เบิ่งเด้อมันเป็นสิ
<laughs> สรุปมีแต่ของเรา
มันอยู่นี่ มันเป็นของเขานี่ล่ะแต่ที่นี่เขาก็เอาไป
<laughs> ก็เลยไปเป็นของเพิ่น
บัดที่นี่มันเป็นของเพิ่น บัดที่นี่เมื่อวานนี้เขาบ่มี
ก็เลยมายืมเพิ่น
ก็เลยมายืมเพิ่น
สรุปมันเป็นของเรา
แล้วก็เอาไปเลย
เอาบ่ ว้าว
แฟนคลับจะถ่ายรูปอย่างเดียวเลย น้องอลิสจะถ่ายรูปอย่างเดียว
สวยมากค่ะ นางเอกหมอลำเนาะซุปตา
มัน
เตรียมตัวซะแล้ว แล้วลุงบอกว่าเดี๋ยวลุงตีนะด้วยนะ อันนี้บ่มีญาติจ้ะ
นั่น
พ่อก็ขยันซื้อ
แล้วบัตรปีใหม่ล่ะ
แต่ว่าเอกจ้ะ
พ่อก็ขยันซื้อมาล่อลูก
<laughs>
ขนาด
คือนะ นี่แต่แนวฝาก
เดี๋ยวตอนดึกๆอีกขนม
ค่ะ
ตอนนี้ข้างหน้ามันกำลังเช็คสต็อกเสื้อ แป๊บนึงแล้วจะไปดูเสื้อ
เสื้อ คาคิง
ลูกว่างเหรอ เอาลูก ตอนนี้ยัง บอกว่า ถ่ายรูปอย่างเดียว
เดี๋ยวเอาขันมาเขาไป
นี่น่ะ เขียนเออเนี่ยเขียนเลย เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ บัตรเดี๋ยวเราไป
สวัสดีครับแม่จินครับ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
งามเนาะครับเนาะ
โอ้ย
ติดตามตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปแม่จินเด้อจ้ะ
เป็น FC ครับ
อ๋อค่ะ ซื้อช่องหยังจ้ะ
ช่องแน่นอนนะครับเพิ่งเปิดช่องพอดินแมนิชแนล
อะไรนะคะ
พอดินแมนิชแนล พ่อดิน
พ่อดิน
แมนิชแนล
พ่อดินแม่นิด
ฝากช่องให้แน่ก็ได้ครับ
พ่อดินแม่นิด Channel ค่ะ พ่อดินกับแม่นิด FC น้องอุ๋งอิงนะคะ มาค่ะพ่อต้นว่างหายก็ยืนท่าอยู่นี่แหละจ้ะพ่อ ไปไสแล้วหายตัวอีกแล้ว
ตามหาพ่อต้นก่อน
ถามหาพ่อต้นพ่อต้นหายตัวอีกแล้ว แม่จินก็สิหายแล้วเด้บัดนี้แม่จินไปแต่งหน้าแล้วเด้อค่ะแม่จินขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยได้ขึ้นฉากแรกค่ะพี่น้อง ลำเรื่องก่อนสองฉากนะคะแม่จินขึ้นฉากแรก เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอตัวแล้วค่ะ ไปแต่งหน้าก่อนจ้า <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะเอาพร้อมแล้วนะคะ มาเด้อค่ะ เจอกัน อยู่โลตัสมีนบุรีนะคะ โลตัสมีนบุรีค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาให้กำลังใจเฮาหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณบารมีน้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อที่เฮ็ดให้พ่อต้นได้โทรศัพท์คืน โอ้ยคันบ่แม่นคนในวงนี่ก็ยากอยู่ค่ะกว่าสิได้คืนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าถ้าคนอื่นเก็บได้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือไม่ได้คืนมันก็50-50เนาะค่ะพี่น้อง ก็คือจั่งโทรศัพท์พี่หอมก็บารมีน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ถ้าไม่ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งในวันนั้นก็ไม่รู้ว่าพี่หอมจะได้โทรศัพท์คืนไหมนะคะ ก็พ่อต้นวันนี้เหมือนกันถ้าไม่ใช่พ่อเอกเก็บได้ก็ไม่รู้จะได้คืนไหมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ